สวัสดีครับ ผมแพ็คฝ่ายขายเพชรโรดนะครับ ก็วันนี้มีรถดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็นรถ Ford Everest 2.5 LTD ปี 2013 นะครับ ก็คันนี้เป็นรถสีขาว เดี๋ยวรถจะสวยแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Ford Everest คันนี้นะครับ มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกสไตล์ออฟโรด มีความแข็งแรงและความทนทาน สื่อถึงสมรรถนะในการขับขี่ที่เหนือชั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและพร้อมทุกการผจญภัย ภายในกว้างขวาง มอบความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสาร ทั้งยังครบเครื่องความเป็นรถอเนกประสงค์แบบ 7 ที่นั่งอย่างแท้จริงด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ 4 สูบ 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 143 แรงม้าเลยนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัยหุ้มหนัง 4 ก้าน เครื่องเล่น DVD CD หรือ MP3 นะครับ แสดงผลผ่านจอทัชสกรีนบนคอนโซลกลางนะครับ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีครีมทั้งคัน เบาะแถว 2 และแถว 3 พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ LCD แบบติดตั้งเพดานให้ความสนุกสนานแบบไม่ตกหล่นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แอร์แยกปรับอิสระด้านหน้าและด้านหลัง กล้องมองหลังขณะถอยจอด มีราวหลังคาสำหรับขนย้ายสัมภาระให้มากยิ่งขึ้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอด มีประวัติการเซอร์วิสนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำด้วยนะครับ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้ สวยมากๆใช่ไหมครับ ก็ลูกค้าคนไหนต้องการเข้ามาชมรถ หรือต้องการเข้ามา test drive นะครับ เข้ามาได้ที่โชว์รูมของเรา โชว์รูมของเราอยู่ถนนกาญจนาภิเษก เยื้องๆกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก็ ใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามนี้เลยครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ